ไม่ต้องไม่เป็นไรหรอก นี่คืออำเภอกบินทร์บุรี บ้านพักไปรษณีย์สมัย 2500 500 ก็ได้ฮะ2500 แล้วผมมาอยู่ที่เนี่ย 2510 นะครับ นี่คือทรงเก่า เลยนี่เมื่อก่อน เราก็นอนอยู่อย่างนี้เลยนี่ครับบ้านทรงเก่าๆเลยกบินทร์บุรี ตอนสมัยอากาศร้อนๆเราก็จะเอาเสื่อเอาหมอนมาปูนอนที่นี่หลังนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก มากกว่าอายุผมอ่ะน่าจะมีประมาณสัก70 ปี นะครับเพราะตอนผมเกิดมาผมอายุ5 ขวบก็มาอยู่หลังนี้แล้ว เขาย้ายจากธนาคารมานี่ คือห้องรับแขก นี่คือห้องรับแขก สมัยอยู่ก็จะมีโต๊ะรับแขก มีทีวีเครื่องหนึ่ง สมัยนั้นนะไม่มีทีวีไม่มีอะไรเลย นะฮะแล้วมาอยู่ประมาณสัก10 ปี15 ปี แล้วก็ค่อยๆมีนะฮะแต่พอเราเล่นหนังปุ๊บก็จะซื้อ เอามาให้พ่อให้แม่ ห้องนี้ นี่ ก็จะเป็นห้องของพ่อนะครับห้องของพ่อที่พ่ออยู่กับแม่มีเตียงมีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านนี้ นี่ครับก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะดูชั้น เมื่อก่อนจะเป็นชั้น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  อย่างนี้ มีห้องหนึ่งมีห้องผมมาดูห้องผม อันนี้ก็ จะเป็นห้องขึ้นมาจากบันไดจะมีสองด้านด้านหน้ากับด้านหลัง ถ้าขึ้นจากด้านหลังมานี่ลูกไม้คือเดิมๆหมดเลยครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของ เมื่อก่อนก็เป็นโต๊ะธรรมดาแล้วตอนนั้นก็จะซื้อตู้เย็นมาตั้งให้นี่ตรงนี้เป็นตู้เย็น ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะตู้เย็น ตอนนี้ก็เป็นทางเข้าห้องน้ำนี่ห้องน้ำ เราดูห้องน้ำห้องน้ำก็ยังเป็น เหมือนเดิมนี่ครับ ห้องน้ำ แล้วก็จะมีอ่างน้ำแบบนี้ เป็นอ่างน้ำที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่า โบกปูน แล้วน้ำเปิดน้ำเต็มผมก็จะลงไปเล่นอยู่ในอ่างน้ำแล้วแม่ก็จะตีบ่อยเพราะว่าน้ำไว้อาบแต่เรามุดลงไปเล่นดำน้ำกันก็ทำให้อาบน้ำไม่ได้ อันนี้ห้องนี่จะเป็นห้องผม อันนี้จะเป็นห้องผมถ้าแยกกันแล้วนะ นี่ห้องผมตรงนี้เนี่ยมีเสื่อมีหมอนมีผ้าห่ม มุ้ง แค่นั้นเองจะไม่มีอะไร แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องเอกพันธ์เขา นี่นะครับนี่คือเดิมๆสมัย ย้อนไปประมาณ55 ปีถึง60 ปี โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าห้องจะเล็กพอเราโตขึ้นมาก็รู้ว่าห้องมันเล็กมากเลยนะแต่ตอนเราตอนเด็กๆโอ้โหห้องมันกว้างมาก แต่ดีใจนะครับที่เขาอนุรักษ์แบบบ้านแบบนี้ไว้ทำให้เรารู้สึกว่า มันย้อนกลับไปถึงสมัยก่อนจริงๆนี่คือบันได ลงด้านหลังนะฮะ ขึ้นมาจากด้านนี้ก็เข้าบ้านนี้ออกนี้หน้าบ้านจะไม่ค่อยได้ขึ้นมาเท่าไหร่นะมันจะเข้าหลังบ้านเพราะว่าห้องครัวเขาทำหลังอยู่ข้างล่างนะขึ้นมา ประมาณนี้ เขารักษาได้ดีมากทำไม้นี่เขารื้อไปประมาณสัก5 หลังนะรื้อไปแต่อนุรักษ์ไป2 หลัง แต่ประตูไม่ใช่อย่างนี้นี่ประตูน่าจะทำใหม่เป็นประตูแบบปิดล็อกเนี่ยอย่างนี้ประตู นี่ประตูเก่าเลยนะครับ